ลิซ่า กับเรื่องราวสุดพิเศษที่แฟนๆ ต้องรู้จากอาร์ตทอย Molly สุดรักสู่เบื้องหลังการโบกธง F หนึ่ง และงานแฟนมีตครั้งแรกในไทย ในงาน DENTISTE Present Lisa Fan Meetup in Asia สองพันยี่สิบสี่ Bangkok และ DENTISTE X Lisa Exclusive After Party ที่จัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ณไบเทคไลฟ์เมื่อวันที่ สิบสาม พฤศจิกายนที่ผ่านมา ลิซ่า ลลิษามโนบาลได้กลับมาสร้างความประทับใจให้กับแฟนๆ ชาวไทยอีกครั้งกับบรรยากาศที่เต็มไปด้วยความอบอุ่นและเสียงเชียร์จากแฟนคลับกว่า เจ็ดพัน คนที่สามารถซื้อตั๋วได้สำเร็จ หลังจากที่ตั๋วขายหมดเกลี้ยงในไม่กี่นาที เบื้องหลังเพลงและโมเมนต์พิเศษในงาน งานเปิดฉากอย่างตื่นเต้นด้วยการแสดงเพลง Rockstar ที่ลิซ่าเลือกมาแสดงสดครั้งแรกในประเทศไทยเสียงกรี๊ดของแฟนๆ กระหึ่มไปทั่วไบเทคไลฟ์จากนั้นเป็นช่วงพูดคุยที่เต็มไปด้วยเสียงหัวเราะ โดยมีดีเจนุ้ยธนวัฒน์เป็นพิธีกรลิซ่าเล่าถึงหลายเรื่องที่ไม่เคยเปิดเผยมาก่อนเช่นเบื้องหลังการโบกธง F หนึ่ง ที่ไมอามี่เธอเผยว่าการโบกธงในสนามแข่งรถนั้นทั้งท้าทายและเครียดกว่าที่คิดเพราะธงมีน้ำหนักมากบวกกับแรงลมที่พัดเข้ามาทำให้ธงไม่สะบัดอย่างใจคิดเธอยังต้องโฟกัสกับจังหวะที่รถแข่งวิ่งเข้าเส้นชัยพอดีซึ่งเป็นสิ่งที่ต้องแม่นยำอย่างมาก ไม่ง่ายเลยค่ะลิซ่ากล่าวพร้อมรอยยิ้มตอนแรกนึกว่าโบกแบบชิลๆแต่พอไปถึงจริงๆทั้งธงทั้งลมคือ challenge สุดๆค่ะอาร์ตทอย Molly ที่เหมือนตัวเอง อีกหนึ่งเรื่องที่ลิซ่าเปิดเผยในงานนี้คือความชื่นชอบในอาร์ตทอย Molly ซึ่งเป็นตัวละครจากแบรนด์ป๊อปมาลิซ่าเล่าว่าครั้งแรกที่เธอพบตุ๊กตา Molly ตอนอยู่ที่ญี่ปุ่นเธอสังเกตเห็นว่า Molly มีไฝในตำแหน่งเดียวกับเธอและมีหน้าตาที่ดูเหมือนเธอมาก เธอจึงตัดสินใจซื้อตัวแรกกลับบ้านตั้งแต่นั้นมาก็เริ่มสะสมตุ๊กตา Molly อย่างจริงจังโดยแฟนๆหลายคนที่เห็นภาพคู่ของเธอกับ Molly ต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าเหมือนมากจนเหมือนเป็นตุ๊กตารุ่นลิซ่า Edition ในช่วงท้ายของงานลิซ่าไม่ลืมที่จะขอบคุณแฟนคลับที่สนับสนุนเธอมาตลอด พร้อมบอกว่าแฟนมีตในไทยครั้งนี้มีความหมายกับเธออย่างมากเพราะเป็นครั้งแรกที่ได้กลับมาพบแฟนๆในฐานะศิลปินเดี่ยวเธอยังกล่าวว่าพลังจากทุกคนเป็นกำลังใจสำคัญให้ลิซ่าทำงานอย่างเต็มที่เสมอขอบคุณที่อยู่เคียงข้างกันค่ะหลังจากจบแฟนมีต ลิซ่ายังร่วมงาน Exclusive After Party ที่จัดโดย DENTISTE สร้างความสนุกสนานให้กับแขก วี ไอ พี และแฟนๆ ผู้โชคดีที่ได้เข้าร่วมงานทุกคนต่างชื่นชมในความเป็นกันเองและความอบอุ่นของลิซ่าที่สามารถเชื่อมต่อกับแฟนคลับได้อย่างใกล้ชิด